คือเนี่ยให้เขากลับแต่เขาไม่กลับใช่ไหม เขาไปกับใครต่อ
ก็ไปกับคนอ้วน
เรานั่งตรงไหนเรานั่งตรงไหน
ลำเป็นยังไงบ้างคะ เราพบอะไรพิรุธไหมคะทำไมถึงมีภาพที่ฉุดกระชากลากถูตรงตามกล้องวงจรปิดอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมคะ พี่คะพูดได้นะคะ
บ้านชากมาลัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะฮะเจ้าหน้าที่รับแจ้งบอกว่ามีชาวบ้านไปเจอศพแล้วความสยดสยองคือ ผู้หญิงผมแดง ใส่เสื้อสีแดงที่นอนตายอยู่เนี่ยคอถูกปาด แล้วปรากฏว่าสภาพคือถูกกิ่งไม้เหมือนกับถูกตัดเป็นสองท่อนนะฮะแล้วเสียบยัดเข้าไปในรูจมูกคือมันกลายเป็นความสยดสยองเลยและตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบปิดพื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ยไปเจอมีดทำครัวตกอยู่3เล่ม ตำรวจเลยพยายามเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วสืบสาวราวเรื่องว่าคนตายเป็นใครกันแน่ปรากฏว่าพอตรวจสอบนะฮะบริเวณรอบๆเจอร่องรอยการต่อสู้ แล้วเช็คประวัติเทียบในระบบปรากฏว่า สาวผมแดงที่ว่า เป็นผู้ชายฮะไม่ใช่ผู้หญิงเป็น LGBT ชื่อนายวิชัยอุ่นเรือนอายุ 51 แล้วอย่างที่บอกเลยสภาพศพที่เจอซึ่งวันนี้เราได้ไปพูดคุยกับคุณรังสีมันเป็นชาวบ้านที่เป็นคนมาเจอศพเนี่ยนะฮะ เขาบอกเลยบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าเป็นศพด้วยซ้ำออกมาตกปลาตอนเช้าเห็นมีเพื่อนมาเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนคนนอนหลับคว่ำอยู่บริเวณพงหญ้าเลยเข้าไปดู
ที่มาตกปลากี่โมง
คำปุ่นเราอะจำได้ไหมที่ไทยจังชินอะ
อุ้ยผมมาแต่เที่ยงคืนแล้ว
อ่า
แต่ผมตกอยู่นู้นฝั่งริมนู้น
นั่นแหละหน้าตาคล้ายๆคำปุ่นเราอะ
แล้วตอนเช้ากำลังจะกลับบ้านไงแล้วตอนนั้นเขาเห็นแล้วเขาเลยเรียกผม
นั่นน่ะ แต่นี่เขาตัดผมสั้นเขาตัดอะไร
มาดูพอผมจอดดูผมก็เลยวิ่งไปตามกู้ภัย ไปนะครับ
คือคนที่มาเจอคนแรกเนี่ยก็มาตกปลาเหมือนกัน
น่าจะใช่นะเห็นเขาจอดเรียก
ไม่ใช่เขาบอกคนบ้านค่าย
แต่พี่รู้จักเขาป่ะ
คน
ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้
เล่ร่อนพักอยู่แถวโรงเรียนแถววัดบ้านค่าย
ใครก็ไม่รู้แต่คาดว่าน่าจะมาตกปลา
ใช่น่าจะมาตกปลา
คราวนี้พอเขาเรียกพี่ปุ๊บว่าเอ้ยมาดู
ฮะแต่ว่าชอบไป
คนตายเนี่ย
ใช่แล้วผมก็บอกให้เขาเฝ้าก่อนนะเดี๋ยวผมไปตามกู้ภัยก่อนแค่นั้นครับ
นั่นน่ะไป ลำวงไปอะไรเขาอ่ะ
อืม
แค่นี้ไม่มีแล้ว
แต่ส่วน
ก็คงจะ
ผู้ตายเนี่ยเขามาอะไรไงไม่รู้เรื่อง
หลอกกันมาชวนกันมาอะไรของเขาเนี่ยแหละ
ไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เรื่องเลยครับ
แล้วต
ก็ขี่ผ่านมาเฉยๆนี่แหละขี่ผ่านเฉยๆเนี่ย
อนคืนที่พี่ตกปลาได้ยินเสียงอะไรไหมพี่
ไม่ครับผมตกอยู่ไกลผมอยู่นู้นริมนู้นครับ
พอตำรวจได้ข้อมูลตรงนี้ก็เลยพยายามสอบถามชาวบ้านที่บ้านอยู่ใกล้ๆนั้นนะฮะปรากฏว่ามีอยู่คนหนึ่งมาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า เมื่อวานเนี่ยไปทำบุญกับสามีที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านค่ายแล้วเจอนายวิชัย สวมเสื้อสภาพแบบนี้เลยผมแดงๆเสื้อสีแดงยืนเต้นอยู่หน้าเวทีหมอลำในวัด แล้วทำไมวันนี้มาเจอเป็นศพแล้วล่ะ
ใช่ครับแล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะตอนที่เขาไปรำวงกันอยู่บนเวทีซึ่งตอนนั้นประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง ปกติดีครับไม่ได้มีปัญหากับใครอ่ะ ล่าสุดเราเจอเพื่อนครับนางสาวนันทิดาอายุ 38 เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้ตัวเองพาคนตายไปรำวงกันอยู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันปกติดีทุกอย่างเขาเป็นคนปากหมาเขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยก่อนหน้านี้ปากพาซ่าไม่เคยมีเรื่องกับใครแต่ว่าชอบแซวประมาณว่าเจอผู้หญิงคนไหนก็จะบอกว่าเป็นเมียเขาหมดทุกคนเมื่อคืนนี้พอรำวงเสร็จประมาณเที่ยงคืนตัวเองก็ชวนผู้ตายกลับแต่เขาไม่กลับเขาไปกับคนสุดท้ายก็คือผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างอวบๆที่นั่งใกล้กันมารู้อีกทีนึงเนี่ยคือเป็นศพตอนเช้าแล้ว
ไม่มีเรื่องมีอะไรก่อน
เป็นคนสนุกสนาน
เป็นคนสนุกสนานแต่เวลามันเมาอ่ะมันเป็นคนปากหมา
อ่า อ่า
ปากหมาที่มันรักคนอื่น
ก็คือพูดแซวอะนะ
แซวคนอื่นค่ะ
อ่า อ่า
จริงถ้าใครไม่รู้นิสัยมันจริงอ่ะ
อ่า
เอาจริงโดน อ่ะ
อ่าก็คือเนี่ยให้เขากลับแต่เขาไม่กลับใช่ไหม เขาไปกับใครต่อ
ก็ไปกับคนอ้วนๆ
เรานั่งตรงไหนเรานั่งตรงไหน
โอ้ยนี่เพื่อนเพิ่งเจอเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะเมื่อคืนก็ยังสนุกสนาน
แล้วจากวัดนี้เราก็พยายามสอบถามชาวบ้านที่อยู่รอบๆวัดเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ชี้ให้ดูว่าวิชัยเนี่ยเขานอนอยู่บริเวณอาคารไม้หลังเก่าซึ่งมันเคยเป็นโรงเรียนเก่าฝั่งตรงข้ามวัดนี่แหละ นักข่าวลองไปดูสิ นักข่าวเราก็เดินข้ามถนนไป คือฝั่งตรงข้ามวัดกระบกขึ้นพึ่ง มันจะมีอาคารไม้แบบนี้ฮะ เป็นโรงเรียนเก่าตอนนี้ไม่มีการเรียนการสอนแล้วใต้ถุนอาคารเต็มไปด้วยข้าวของมีเสื้อผ้ามีกับข้าวมีผักสดยังวางอยู่บนเก้าอี้อยู่เลย แล้วก็เจอเจ้าเสือเป็นหมาของคุณวิชัยคนตายด้วย นอนรอเจ้าของอยู่แบบอยู่บริเวณเนี้ยใต้ถุนน่ะนอนหงอยเลย คุณกอบชัยเป็นชาวบ้านแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนคอยช่วยเหลือวิชัยเขานะปกติวิชัยจะมาพักอยู่แถวนี้เป็นประจำอยู่มาปีกว่าแล้วเขาเก็บขวดเก่าเก็บขวดขายของเก่าผมเนี่ยก็คอยช่วยเหลือเอาข้าวเอาน้ำไปให้แล้วก็ให้เขาไปกรีดยางในสวนจะได้หารายได้เพิ่มเมื่อวานก็ยังเห็นเขาอยู่ที่อาคารหลังนี้อยู่เลยจนกระทั่งกลางคืนเขาก็เดินข้ามถนนไปที่งานวัด กระบกขึ้นพึ่ง แล้วก็ไม่มีใครเจออีกเลยจนกระทั่งผมก็เพิ่งมารู้จากนักข่าวนี่แหละว่ามีคนไปเจอกลายเป็นศพอยู่ที่ปลวกแดงซึ่งข้ามอำเภอเลยนะ เพราะตรงจุดที่เขาอยู่เนี่ยอยู่ที่บ้านค่ายแต่เจอศพที่ปลวกแดงตอนนี้กำลังตามหาอยู่ว่าผู้หญิงที่เขาบอกว่าท้วมๆหน่อยที่พาคุณวิชัยออกไปเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นใครมาจากไหนแล้วเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้หรือไม่นะฮะ
ค่ะ
พี่ค่ะจะสอบถามหน่อยเมื่อวานเราไปเที่ยวงานหมอลำเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ พี่เป็นคนทำใช่ไหม
เราพบอะไรพิรุธไหมคะทำไมถึงมีภาพที่ฉุดกระชากลากถูตรงตามกล้องวงจรปิดอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมคะ พี่คะพูดได้นะคะ
เป็นลูกชายผู้เสียชีวิตเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ชลบุรีครับ
ครับแล้ว หนูรู้ข่าวได้อย่างไรว่าพ่อเสียชีวิตอะครับ
พอดีว่า พี่สาวเขาโทรมาบอกครับว่ามีตำรวจเขาทักไปบอกว่าใช่พ่อไหมแล้วทีนี้เขาก็ส่งรูปมาให้ดูครับแล้วทีนี้ผมก็
ครับ
เลยพี่สาวก็เลยบอกว่าใช่พ่อครับ
ยืนยันว่าเป็นพ่อหนูเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แล้วปกติตัวหนูเองแล้วก็พี่สาวเนี่ย แยกกับพ่ออยู่นานหรือยังครับ
ตั้งแต่อยู่ประมาณป.4 ครับ ตอนผมอยู่ประมาณป.4 ครับ
นานแล้วอะเนาะ
ใช่ครับนานแล้วครับแต่ก็ตามหาแกอยู่ครับว่าแกไปอยู่ไหนอยู่ไหนครับตอนแรกก็ยังเจอครับตอนแรกแกบวชอยู่ทีนี้สักพักได้ยินข่าวว่าแกสึกออกไปทีนี้ก็หาตัวไม่เจอเลยครับ
คือไม่รู้เลยว่าพ่อมาอยู่ระยองนะครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เพิ่งมารู้จากข่าวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วหนูได้เห็นรายละเอียดของข่าวหรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
ครับ อยากจะพูดอะไรสักนิดไหมครับ
ก็ อยากถามคนทำอะครับว่าทำไปเพื่ออะไรครับ
ครับ
ทำทำไม
ครับ
ครับ
แล้วก็